การที่จะเป็นยากุซ่าที่โหดเหี้ยมโฉดเฉี่ยวที่สุดนั้น เป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าเมืองเมืองหนึ่งแม่งมีเป็นสิบยี่สิบแก๊ง แต่ชายคนนี้คือยากุซ่าที่บุกตะลุยป่าฝ่าดงซัดยากุซ่าเกือบทุกแก๊งตายหาคาที่เช็ดเลยเหล่าผู้คนต่างพากันหวาดกลัว ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ หรือแก๊งยากุซ่าทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่น ต่างก็รู้ถึงความแข็งแกร่งของเขา แต่หลังจากนั้นไม่นาน ชายคนนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้คนก็ต่างพากันสงสัยว่าแม่งหายไปไหนวะเขานั้นละทิ้งความรุนแรง เตะตบชกตี และผันตัวมาเป็นพ่อบ้านสุดเก๋าที่สวมผ้ากันเปื้อนตวง พร้อมกับความท้าทายใหม่ เมื่อก่อนนั้นสนามรบคือการฟันแทง แต่ตอนนี้สนามรบก็คือห้องครัว หรือไม่ก็แหล่งวัตถุดิบที่ลดราคาในซุปเปอร์มาร์เก็ต มาอีกแล้วโควิดซีซั่นสามมาอีกแล้ว อยู่บ้านกันยาวๆ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรพี่แนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบนอนอ่านการ์ตูน comic มังงะ แบบฟรีๆถูกลิขสิทธิ์ก็ต้องแอป iManga เลย ในแอปนั้นเขาจะมีการ์ตูนให้เลือกอ่านมากมายหลากหลายแนว ทั้งแนวผู้หญิงที่สาวๆชอบ ไม่ว่าจะเป็นแนวความรัก แนวโรงเรียน ดราม่าย้อนยุคโรแมนติก บอกได้เลยนะครับว่าสาวๆคนไหนเผลอแอบเข้าไปดู จะต้องนอนฟินดิ้นไปดิ้นมาอยู่บ้านแน่นอน และที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ แนววายเหล่าสาววายถูกใจสิ่งนี้ ส่วนแนววัยรุ่นจิ๊กโก๋ผู้ชายอย่างพวกเรา ซัดกันปากเบี้ยวกามโยกหน้าสั่น มีทั้งแนวแฟนตาซีแอคชั่นต่อสู้ และแนวต่างโลกสุดฮิตถูกใจป่าสุดๆไปเลย แถมยังมีภาพสีสวยที่ช่วยเพิ่มความฟินในการอ่าน แล้วเขาก็ยังมีเพชรแจกฟรีทุกวี่ทุกวัน แถมการ์ตูนก็อัพโคตรไวปะไปโหลดกันเลยเฮ้อแอปนี้โหลดฟรีได้ที่ Play Store และ App Store พิมพ์ค้นหาไปว่า iManga กดโหลดให้อย่างไวเลย เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ละกัน ซึ่งตอนนี้ทางแอป iManga มีกิจกรรมแจกเงินสดทั้งหน้าเพจ Facebook กติกาง่ายๆ หนึ่ง โหลดแอปแล้วให้คะแนน ห้า ดาว สอง แคปรูปที่ให้คะแนน ห้า ดาวแล้วไปโพสต์ที่ใต้คอมเมนต์กิจกรรมและแชร์ไปยัง Facebook ของตัวเอง สาม ชวนเพื่อนมากดไลค์ยิ่งไลค์เยอะยิ่งมีโอกาสสูง รางวัลนั้นจะเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาท หนึ่ง รางวัล ห้าร้อย บาท สอง รางวัล และ สองร้อย บาท สอง รางวัล รีบไปโหลดมากันให้อย่างไวเลย กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Gokushufudou หรือ The Way of the House Husband พ่อบ้านสุดเก๋า แต่ถ้าให้แปลตรงๆก็คงประมาณวิถีแห่งพ่อบ้านละมั้งนะ ต้องบอกก่อนเลย ว่าถ้าใครหวังจะให้เรื่องนี้เป็นแบบตีรันฟันแทง แบบโรงเรียนอีกาสุสุรันแล้วก็ มึงรีบปิดไปให้อย่างไวเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันจะออกแนวงามไส้นิดๆปนกับบันเทิงหน่อยๆทั้งเรื่อง ใครที่กำลังเครียดๆเบื่อๆเรื่องนี้จะช่วยบรรเทาอาการเหล่านั้นให้หมดไป แม่ยังกะขายพวกยานวดแก้ปวดหลังเลยกู เรื่องราวจะกล่าวถึงอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ถ้าเป็นแถวโซนยุโรปอิตาลีฝรั่งเศสเขาก็น่าจะเรียกกันว่าแก๊งมาเฟีย แต่ถ้าเป็นโซนบราซิลก็น่าจะวัยรุ่นซิมบับเว ที่ไทยบ้านเรานี่หนักเลยแม่งก็คือพวกอันธพาลดีๆนี่เอง แต่ที่ญี่ปุ่นนั้นเขาจะเรียกคนเหล่านี้ว่ายากุซ่าอะคว้าดาบสมุไรเข้าให้หั่นไข่เจียวคมกริบจัดวางอย่างสวยงาม เรียบร้อยข้าวกล่องเมียถ่ายรูปลง story ซะหน่อยแต่ว่าเมียแม่งหน้าทิ่มขมำมาเลย ต้องรีบไปทำงานเพราะว่าสายเหี้ยๆแล้วเว้ยตาลุงก็เลยกะจะไปซักผ้าต่อ แม่งลืมข้าวกล่องที่กูทำไว้ให้นี่ว่าไอชิบหายหยิบข้าวกล่องปิดฝาแพ็คใส่ถุง และใส่กระเป๋าปืนอีกชั้นจะได้ไม่หกคว้าหมวกกันน็อกแล้วซิ่งไปให้อย่างไวเลย แม่งเสือกซิ่งไปเจอด่าน โดนลูกพี่ปรับไปสองร้อยข้อหาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแม่งรีบไปหน่อยหยิบหมวกผิดเลยกูตำรวจเขาก็เห็นว่าท่าทางมีพิรุธเหลือเกิน ก็เลยถามว่าไอ้หนู เอ็งทำงานอะไรงั้นหรือข้าเป็นพ่อบ้าน สภาพมึงไม่ให้เลยนะไอชิบหาย แกคือทัตสึคนอมตะนี่หว่า ว่ากันว่ามียากุซ่าในตำนานคนหนึ่ง ที่บุกเข้าไปฟาดหน้าแหล่งกบดานของแก๊งคู่อริทั้งสิบแห่งด้วยตัวคนเดียว และแม่งไม่ได้พกมีดพกปืนไปหวดกับเขานะ แม่งไปมือเปล่าล่อเขาล่วงตายหาคาที่ทั้งสิบแก๊งเลย นามของเขานั้นก็คือ The Immortal ทัตสึหรือทัตสึคนอมตะ และก็ได้มีข่าวลือมาว่า หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แกจะเอาใช่ไหมตำรวจ เฮ้ยอย่าขยับนะโว้ย อันนี้เอาไปใบลดราคาของในซูเปอร์มาร์เก็ตกูไปละโว้ย ตัดมาอีกวัน มีชายคนหนึ่งเดินตากแดดหน้าตากวนส้นตีนมาเลย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าชิบหายเลยโว้ย แถวนี้มีแต่พวกนางโง่ทั้งนั้น ไอ้มีดนี่แม่งปัญญาอ่อนชัดๆ หั่นผักยังไม่ขาดเลยมั้งไอ้พวกนางโง่ เฮ้ย ข้างบนนั่นมีคนอยู่ เสร็จกู ทันใดนั้นแม่งก็เดินมากดออดหน้าบ้านเขาให้อย่างไวเลยอาชือเปิดประตูมาตาลุงแม่งเอาขาเตะประตูไม่ให้ปิดหายแวบเข้ามาในบ้านเขาอย่างไวเออเออสวัสดีครับว่ามาจากบริษัท อ่ะเออคุงพี่ยุ่งอยู่ใช่ไหม ไม่หรอกนะ พอดีข้ากำลังคว้านท้องของสำคัญอยู่โว้ย มีอะไรกับข้าก็รีบๆพูดมาซะตาลุงแม่งล้มทั้งยืนเลย แต่ด้วยความที่กูเองก็เป็นยอดฝีมือ professional เหมือนกัน เรื่องแค่นี้กูต้องทำให้ได้สิวะ อ่ะอ่ะเออผมมีผลิตภัณฑ์ของบริษัทมานำเสนอขอรับ มีดงั้นหรือไหนขอร้องหน่อยดี
寧に仕上げておりまして、単に。
ที่จริงแล้วข้าก็ได้ยินข่าวลือมาว่าช่วงนี้มีตะลุงสกปรกโสโครกที่คอยเดินหลอกต้มตุ๋นขายของเก๊ๆให้พวกชาวบ้านเอาของห่วยแตกหมาไม่แดกมาหลอกขายในราคาแพงๆงั้นข้าขอลองหน่อยละกันแม่งกระเด็นเข้าไปหั่นหัวปลาแซลมอนฟ้าวิญญาณโซมะเข้าสิงแม่งบรรเลงทำอาหารซะงั้นทำอาหารให้ตะลุงเซลขายมีดแดกเฉยตะลุงก็ลองหั่นแดกเข้าไปฟึบเดียว reaction มาเต็มเล่นใหญ่เกินเบอร์กว่าเรื่องโซมะอีกชิบหายมันทำได้ยังไงแฮมเบอร์กที่เป็นเนื้อธรรมดาธรรมดาแต่กลับละลายในปากของลุงอย่างนุ่มนวลข้าวผัดก็อร่อยแม่งอร่อยชิบหายเลยโว้ย แต่ว่าไอหมอนี่แม่งน่ากลัวเหี้ยๆเลยล่ะนี่ข้ามาทำอะไรที่นี่กันวะมีดเมิดกูไม่คงไม่ขายแม่งละ ตัดมาที่ร้านขายข้าวแกงไอหมอนี่โดนเขาตบซะหน้าสั่นเลยแถวนี้มีแต่แก๊งคู่อริทั้งนั้นเลยตั้งแต่ที่ลูกพี่หายตัวไปพวกยากุซ่าแก๊งอื่นๆก็ต่างพากันปีกกล้าขาแข็งสภาพกูก็ล่อแร่น่าสมเพชชิบหายมึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันวะไอ้ลูกพี่เวน อาหารมาฟืบ กะหล่ำปีหัวละร้อยเยนเลยหรือวะแพงชิบหายเฮ้ยนั่นมันลูกพี่นี่นาตายยากจริงๆลูกพี่ครับลูกพี่ลูกพี่หายหัวไปไหนมาหรือขอรับหลังจากที่ลูกพี่หายตัวไปพวกเราก็พากันตายหาคาที่ทีละคนทีละคนแก๊งของเรากำลังจะล่มสลายแล้วขอรับทำไมถึงมึงต้องเลิกเป็นยากุซ่ากันวะไอ้ลูกพี่เวนตัดมาที่โรงเรียนสอนทำอาหารแม่งมายืนจดสูตรทำอาหารซะงั้นไอ้ทัตสึก็ได้ลองทำอ่ะเสร็จแล้วว้าวสวยงามเก่งจังเลยครับลูกพี่ก็เหี้ยละนี่มันอะไรกันวะพวกเรารอการกลับมาของแกอยู่นะโว้ยมาสะน้องรักข้าเลิกใช้ความรุนแรงแล้วตอนนี้ข้าเป็นพ่อบ้านสนามรบของข้าก็คือห้องครัวและสิ่งที่ต้องปกป้องก็คือครอบครัวสิ่งสำคัญเหล่านั้นไม่อาจปกป้องได้ด้วยความรุนแรงหรอกไอ้มาสะแม่งโมโหปัดจานตกแตกโดนตบหัวเดียวกระเด็นกระดอนทะลุกระจกออกมาเลยมึงไอ้ทัตสึเข่าลอยมานั่งตบหน้าเขาสั่นเลยตัดมาอีกวัน ระบุตัวตนเป้าหมายได้อย่างชัดเจนทั้งเวลาและเส้นทางก็ตรวจสอบไว้ได้อย่างแม่นยำที่เหลือก็แค่ลงมืออย่างเดียวตัดมาที่โจคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่ในรถถามคนขับว่าเคยเจอไอ้ทัตสึคนอมตะบ้างเปล่าน่าจะมีคนรอลงกระถินมันอยู่อีกบานเลยถ้าไอ้เวนนั่นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ซิ่งมาอย่างไวไอ้เฮียและแมวตัดหน้าเบรกแตกหน้าทิ่มทะลุกระจกรถเขาเลยอ้าวแกมันคนของแก๊งคุริมินี่หว่านี่มันไอ้เวนทัตสึลอบฆ่ากูงั้นหรือเวนละเพ่นละโว้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเมื่อกี้แกหมาลอบกัดข้าเหรอวะฆ่ามันไอ้ทัตสึแม่งสี่คูณร้อยวิ่งเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแกไปฝั่งนั้นซะเข้าไปแย่งของลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเฉยเลยหลังจากนั้นมันก็มายืนบ่นไอ้สองตัวนี่ว่าพวกแกจะยืนเสื้อทำบ้าอะไรวะแหกตาดูซะข้าได้มาแค่เสื้อลายหมีหน้าโง่ถุงเท้าคุงแล้วก็ถุงมือคุงของที่ข้าเลี้ยงไว้ไม่ได้หาอะไรกลับมาสักอย่างพวกแกเป็นเด็กอมมือที่หมามีใช้ให้มาซื้อของกันหรือไงวะซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลดราคาก็เปรียบเหมือนสนามรบของพ่อบ้านโว้ย พูดบ้าอะไรของแกวะพ่อบงพ่อบ้านหาเหวอะไรของมึงใครสั่งให้แกมาทำแบบนี้กันวะ ใส่ถุงมือให้เขาเฉยเลยทำให้จิโกย้อนกลับไปตอนที่ยังเป็นเด็กว่าแม่มันก็เคยใส่ถุงมือให้ตอนหน้าหนาวซึ้งใจน้ำตาเล็ดเลยมึงจบตอนสั้นๆไปอีกหนึ่งตอนที่เหลือถ้าอยากรู้เรื่องราวความกาวความฮาและความเท่ของพระเอกว่ามันเป็นยังไงก็สามารถไปดูต่อได้ที่ Netflix ที่เดียวเท่านั้นเรามาดูด้านตัวละครกันบ้างเปิดหัวมาที่ตัวละครหลักทัตสึเขานั้นเคยเป็นอดีตยากุซ่าในตำนานที่มีชื่อเสียงเรียงนามดังกระฉ่อนไปทั่วญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวเชียวความโหดของมันนี่เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยแม่งเดินมือเปล่าเข้าไปหวดกับแก๊งยากุซ่าสิบแก๊งอะคิดเอ้ารอยสักก็แบบว่าฮิตในแถบฝั่งบ้านเราเป็นอย่างมากเห็นและคุ้นตาชิบหาย character นี่มีความแบบทะเล้นทะเล้นแอบแซบเป็นตะลุงที่เวลาทำหน้าขึมบวกกับรอยสักรอยแผลเป็นที่ตาดูแล้วหน้าเกรงขามเอาเรื่องชิบหายถ้ากูต้องเดินไปเจอไอ้ทัตสึที่ปากซอยพี่คงวิ่งเผ่นแนบหางจุกตูดไปละแถมยังได้เสียงพากมาดลุงแก่ๆแต่แอบโหดๆมาจากเคนจิโร่ที่เคยพากเป็นตัวละครไอ้จอมมารคู่ในในเรื่องจอมมารโลลิโคตรแจ่มอ่ะเรามาดูที่ตัวละครดีกรีนางเอกกันบ้างนั่นก็คือเมียของไอ้ทัตสึนั่นเองเธอนั้นมีชื่อว่ามิกุเจ๊แกเป็นพนักงานออฟฟิศก็ไม่รู้หรอกว่าไปเจอกับไอ้ทัตสึได้ยังไงแต่เห็นเจ๊แกแวบแรกตอนที่รีบไปทำงานสภาพเซอเหลือเกินมองเพื่อนๆกูนึกว่าป้าขายก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านแต่พี่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจ๊แกแซ่บแน่นอนเจ๊แกเป็นคนเดียวที่สามารถเอาชนะตำนานยากุซ่าทัตสึคนอมตะชนะได้เพราะคำว่าเมียคำว่าเมียสั้นๆคำเดียวเลยตัวต่อไปก็ไอ้เบือกมาสะเคยเป็นลูกกระจอกเด็กกระโปงที่อยู่แก๊งเดียวกับทัตสึตอนที่ยังพังอาจอยู่ในวงการยากุซ่าตัวละครหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกตัวประกอบที่เปลี่ยนไปในแต่ละฉากเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นตอนสั้นๆที่เน้นเล่นแก๊กเป็นฉากๆเหมือนตลกหกฉากอะไรเงี้ยโปรดิวเซอร์หรือผู้ผลิตเรื่องนี้ก็คือ Netflix สตูดิโอที่สร้างก็คือ J C.Staff สร้างมาจากมังงะเป็นอนิเมะแนว comedy romance slice of life มีทั้งหมด ห้า ตอนสำหรับผมนะอนิเมะเรื่องนี้ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีดูเพลินๆคลายเครียดบรรเทาสมองเนื้อเรื่องแบ่งเป็นฉากๆตลกตลกพระเอกหล่อเท่เข้มขรึมจัดจ้านผสานเข้ากับความฮาแบบมึนๆโอ้ยลงตัวแถมพระเอกแม่งทำอาหารโคตรอร่อยนี่ถ้าไปลงแข่งเชฟกระทะเหล็กคงคว้าแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกมาหลายซีซั่นแล้วมั้งนะยังไงก็อย่าลืมไปหาดูต่อกับอนิเมะเรื่อง Gokushufudou The Way of the Househusband พ่อบ้านสุดเก๋าฝากไว้กันด้วยนะครับกับการทำคลิปสไตล์ใหม่ของพี่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยสวัสดีครับบ๊ายบายไอ้เวน
家賃の振り込みを交わしたちぎりの。